โอเคยกขาขึ้นมา อ้าวเด็กๆเตะขาเตะขาไปเลย เตะขาไปเลยโอ้ยเก่งมากเก่งมาก เอาเตะขาไปเตะขาไป เอามือกอดอกไปด้วยหลิว เก่งมากเก่งมากขาตรงไว้ด้วยครับ ขาตรงๆหน่อยนี่เขาเรียกขาตรงแบบนี้นี่แบบนี้ขาตรงๆครับนี่โอเคเอาเตะขาเร็วขึ้น มีฟองให้ฟองกระจายมานี่เลยโอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาขยับมานี่หน่อยเอาเตะขาเร็ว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  เร็วอีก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  เร็วอีกเร็วอีกเร็วอีก อ้าวพอหยุด เอาตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งแล้วเห็นไหม เอาต่อไปนอนคว่ำหน้าลงไปฝั่งนู้นเอาขามา โอ้เก่งมากไอ้นี่มันจะเรียกนอนหงายครับ ผมต้องพูดภาษาอังกฤษไหม นอน <laughs> อ้าว แขนยาวๆเอาทีเนี้ยเตะขาเร็วที่สุดในโลกเลยเตะไปเลย โอ้น้ำกระจายแล้วเตะเร็ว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  เตะเร็ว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  เร็วอีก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  เอาให้เหนื่อยๆเลยเตะแรงๆเตะแรงๆ เตะแรงๆเตะแรงๆแรงอีก แรงอีก อ้าวพอนั่งขอบสายเรียบร้อยเหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง โอ้ยหนูหนาวถูกต้องนะครับลงน้ำมันต้องมีหนาวมั่งสิหนาวแสดงว่าเริ่มเก่งถ้าไม่หนาวสิ แปลก โอเคไหมครับแสดงว่าเริ่มเก่งแล้วเนี่ย เอานั่งดีๆ อึ๊บนั่งก่อนเดี๋ยวให้ลงน้ำแล้วจะได้ไม่หนาว